สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ แทนโซเดครัวอีสานไทยในเยอรมันค่ะพี่น้อง เข้าครัวเข้าแลงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาย่างปิ้งเนื้อเนาะค่ะ ปิ้งเนื้อ ปิ้งซี้นนี่แหละค่ะ เฮ็ดหอยแบบอีสานบ้านเฮานี่ค่ะ เฮ็ดบ่มีหยังหลายค่ะ เครื่องปรุง มีตะไคร้ซอยแล้วก็กระเทียมค่ะ ตำใส่นำกันค่ะ แล้วก็เกลือกับชูรสแค่นั้นแหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปเข้าเตาอบค่ะพี่น้อง หมักชูรสเกลือแล้วก็ตะไคร้กับกระเทียมแค่นั้นแหละค่ะ เข้าเตาอบค่ะ เฮาสิบ่ใส่แบบทอดเนาะค่ะ เข้าเตาอบอย่างนี้นะคะ อยากกินปิ้งเนื้อแห้งๆ แบบนี้แม่จ้ะพี่น้อง กับตำแจ่วขึ้นจังซี่แหม แล้วก็ซุปก้านกระเทียมป่าซดน้ำเนาะค่ะ ผักๆ ค่ะ เอาใส่แล้วก็ปิ้งจักสามไม้ก่อนเนาะค่ะ นี่ก็คือก้านใบกระเทียมป่าแล้วก็ผสมดอกนิดหน่อยเนาะค่ะ เฮาสิบ่เอาใบใส่นำค่ะ เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้ว เฮาสิเอามาซุปแต่ก้านเป็นซุปผักเนาะค่ะ เป็นซุปผักใบก้านกระเทียมป่าเนาะค่ะ ซุปผักก้านกระเทียมป่าค่ะ ผสมดอกนิดหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ซุปก้านกระเทียมป่าเนาะค่ะ นี่ อัวรัวดีๆ เด้อพี่น้อง ซุปก้านกับดอกนิดหน่อยเนาะค่ะ มันอ่อนดีค่ะ เฮาบ่เอาใบเนาะค่ะ ใบเริ่มสิแก่แล้วนะคะ เฮาเลยเอาก้านเนาะค่ะ ใส่แต่เกลือแค่นั้นล่ะค่ะ เกลือกับชูรสนิดหน่อยค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ซุปผักใบกระเทียมป่า ก้านกระเทียมป่าเนาะค่ะ ปิ้งซี้นเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิ้งเนื้อสมุนไพรเนาะค่ะนี่ แห้งดีดีพี่น้อง ตาแซ่บบ่ค่ะ กินกับข้าวเจ้าเนาะค่ะ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ว่ากันไปค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ ปิ้งแบบลาวๆ บ้านๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ แจ่วบักเลนเฮาค่ะ แจ่วพริกดิบจี่ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเนาะค่ะ อาหารแลงเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ ปิ้งเนื้อสมุนไพร ปิ้งซี้นเนาะค่ะ ซุปผักก้านกระเทียมป่าค่ะ แจ่วมะเขือเทศค่ะ ปลาแดกค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ วันนี้เฮ็ดแล้วมากินค่ะ สวัสดีทุกๆ คนที่เข้ามารับชมนะคะ ขออนุญาตใส่มือตุ่มด้วยเด้อค่ะพี่น้อง กับข้าวเจ้าค่ะ ซุปก้านกระเทียมป่าค่ะ ซี้นแห้ง <laughs> ซี้นแห้งเนาะค่ะ หอมกระเทียมตะไคร้ ซี้นแห้งไร้มันค่ะ ก้านใบกระเทียมป่า อ่อนดีดีพี่น้อง อ่อนดีดี ซุปก้านกระเทียมป่าเนาะค่ะ เฮาก็ตัดใบออกจักหน่อยค่ะ พอเฮ็ดเป็นซุปจั่งซี้ กินบ่แฮงเด้อค่ะพี่น้อง ได้วิตามินผักพร้อมเนาะค่ะ ปิ้งซี้นก็นัวๆ ดอก ใส่ทั้งซ้อนทั้งมือพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อค่ะ กินแบบบ้านๆ นะคะ คืออยากเปิดมือกิน ซุปก้านกระเทียมป่าเนาะ ใบเฮาบ่ตัดใส่เบิดเนาะ เอาแต่ส่วนก้าน ใส่แต่เกลือแค่นั้นล่ะค่ะ ชูรสนิดหน่อย พริกเผือกก็บ่ต้องตำใส่ค่ะ อาศัยเอาแต่วิตามินผัก แซ่บหลาย ข้าวเบิดสองจาน ต้มซุปก็หอมหวานดีๆ กระเทียมป่าก็ได้ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเฮาเนาะค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำด้วยนะคะ บ๊ายบาย